นิยายเสียงเรื่องแฟ้มคดีปริศนาฉบับนิลพัทตอนที่สี่ อัศวะกุมขมับรอบที่ร้อยของวัน ในขณะที่ตำรวจสอบสวนเหล่านักเรียนและคุณครูที่อยู่ในห้อง อัศวะเองก็กำลังนั่งเล่นเกมจ้องตากับเด็กสองคนที่เจอเรื่องสยองขวัญติดต่อกันสองครั้งในวันเดียว หนึ่งคือน้องชายเขา และอีกหนึ่งคือนักเรียนของเขา และแล้วเขาก็เปิดปากในที่สุด แบบนี้ก็ยืนยันได้แล้วสินะ ว่าคนร้ายมุ่งเป้ามาที่นายจริงๆ ไอ นายไม่ได้ไปมีศัตรูน่ากลัวน่ากลัวที่ไหนจริงๆเหรอ ไม่มี ไอศูนย์ยังคงส่ายหัวจนปัญญาจะหาคำตอบให้ เขาไม่มีศัตรูหรือคู่อริเป็นจริงเป็นจังจริงๆ ขนาดเพื่อนยังมีน้อยเลย เพราะไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ทว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเผลอไปเหยียบเท้าใครแล้วดันลืมขอโทษหรือเปล่า แถมยังรู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบอยู่เรื่อยๆด้วย กลัวว่าสักวันหูอีกหนึ่งข้างจะกลายเป็นหูเขาน่ะสิ อ๋อ แล้วจะทำยังไงดีล่ะข่าวนี้เนี่ย อัศวะคล้ายจะเป็นไมเกรน ยิ่งคิดสมองยิ่งหวิดจะระเบิด นี่มันน่าปวดหัวกว่าตอนสอนหาจุดวิกฤต หรือสอนหาค่าสุดขีดโดยใช้ทฤษฎีบทลากลองให้เด็กอีกนะเว้ย นินพัฒน์ที่เข้าใจความกังวลของคุณครูอัศวะและท่าทีระแวดระวังของรุ่นพี่ดี คิดว่าควรจะเอ่ยปากบอกเรื่องที่เห็น รวมถึงข้อสันนิษฐานทั้งเก่าและใหม่ที่เพิ่งได้มาจากเหตุการณ์เมื่อครู่นี้อีก ความรู้สึกในใจร้องเตือนว่าควรจะเริ่มจริงจังกับเรื่องนี้ได้แล้ว เพราะเหมือนมันจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา เอ่อ ครูครับ ผมมีเรื่องที่ต้องบอก ช่วยเรียกคุณตำรวจที่เคยคุยกับเรามาหน่อยได้ไหมครับ อัศวะชะงักไปชั่วอึดใจ นี่อย่าบอกนะว่าเธอคิดอะไรได้อีกแล้วนะ นินพัฒน์หันไปหารุ่นพี่ที่อยู่ข้างๆ ซึ่งหัวคิ้วขมวดพอกันกับตน ทั้งสองสบตากันและผงกหัวให้กันเป็นเชิงเข้าใจ ครับครู ผมจะพูดสิ่งที่ผมพอจะสันนิษฐานได้ครับ หลังจากที่นายตำรวจคนเดิมเดินมาพูดคุยกับนินพัฒน์เด็กหนุ่มก็เอ่ยบอกข้อสันนิษฐานก่อนหน้านี้ที่ได้คุยกับไอศูนย์ในโรงอาหารไปทั้งหมด แน่นอนว่าในตำรวจยังคงทึ่งกับมันสมองของเด็กวัยสิบเจ็ด ไม่ได้มองว่าเจ้าหนูอวดดีเลยสักนิด เพราะจากคำให้การและข้อสันนิษฐานของเขา มันช่วยให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้น กลัวก็แต่ว่าสักพักเด็กคนนี้จะปิดคดีเองเสร็จสรรพนะสิ เอ่อ ที่พูดไปเป็นข้อสันนิษฐานของเรื่องในห้องสมุดครับ และผมก็มีข้อสันนิษฐานของเรื่องในห้องเรียนเมื่อกี้นี้ด้วย ว่าไงนะ เธอพอจะรู้อะไรจากเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องนี้ด้วยเหรอ นายตำรวจที่ยังจดข้อสันนิษฐานแรกลงสมุดไม่ครบดีเสียด้วยซ้ำถึงกับช็อก ตำรวจยังเก็บหลักฐานไม่เสร็จเด็กนี่ก็ได้ข้อสันนิษฐานเสร็จแล้วหรือ ไอศูนย์เองก็นิ่งอึ้งไปพอๆกันกับพี่ชายและนายตำรวจ เป็นไปได้ก็อยากหาอะไรมาจดเหมือนนายตำรวจเขานั่นแหละ อ๋อ ครับ นินพัฒสูดลมหายใจแล้วค่อยๆเรียบเรียงความคิด จากนั้นก็เอ่ยสิ่งที่อยู่ในหัวตามลำดับขั้น เออคือว่ามันไม่ใช่อะไรน่าตกใจหรอกครับ ถ้าคุณตำรวจ
ยังวุ่นวายกันอยู่สินะ
นินพัฒชะงักปาก เพราะมีเสียงแหบทุ้มทว่าน่าฟังของคนคนหนึ่งแทรกขึ้นมาก่อนจะได้พูดอะไรต่อ น้ำเสียงของผู้ชายคนนี้ฟังแล้วดูท่าจะอายุราวๆห้าสิบ ทว่ากระแสเสียงไม่แม้แต่จะสั่น ดูหนักหน่วงและน่าเกรงขามในตัวมันเอง ประหนึ่งหยดน้ำที่ล่วงลงกระทบผืนน้ำจนเกิดคลื่นกระเพื่อมออกไปเป็นวงกว้าง และเพราะเสียงนั้นทำให้ทุกคนหันไปให้ความสนใจทันที ไอศูนย์ผงะด้วยเพราะจำเจ้าของเสียงได้ดี จึงเผลอหลุดเรียกคนมาใหม่ไม่ทันระวังปาก
พ่อ
คนคนนั้นอยากยิ้มมุมปาก ดวงตาคมกริบจดจ้องลูกชายคล้ายจะปรามนิดๆ
ตอนนี้อยู่โรงเรียนนะ ขอโทษครับ ผอ.
ไอศูนย์ขบกรามเอ่ย และเมื่อว่าจบก็ขยับเท้าก้าวขึ้นหน้ามาบังร่างของนินพัดไว้โดยไม่ทราบสาเหตุ แผ่นหลังกว้างบังใบหน้าของคนน้องพร้อมแผ่กลิ่นอายกดดันบางๆออกมาอบล้อมไว้ แม้จะยังมีกลิ่นของยากดกลิ่นฟีโรโมนปะปนอยู่บ้าง แต่อายกลิ่นกดข่มของอินิกมาก็ยังทำงานได้ดี นินพัดสับสนกับการกระทำดังกล่าว ไม่เข้าใจจุดประสงค์ของไอศูนย์ที่ทำแบบนี้ ต้องให้ตนทักทายผู้อำนวยการโรงเรียนสิถึงจะถูก มายืนบังกันทำไม
ผอ.มาดูที่เกิดเหตุแล้วครับ จริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะครับ
อัศวะมองหน้าพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเองนิ่ง ไม่ได้แสดงท่าทีเหมือนลูกชาย แค่ทำตัวคล้ายคุณครูโรงเรียนคนหนึ่งที่เผชิญหน้ากับเจ้านายเท่านั้น
ใช่ ก็เห็นว่าเกิดเรื่องขึ้นสองรอบแล้ว ฉันก็ต้องมาดูสิ
นินพัฒน์ที่กำลังลอบมองใบหน้าของนเรศอิสระพิลม ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เห็นได้ยากมาก และมักได้เห็นจากที่ไกลๆ จากการประเมินคร่าวๆ อายุราวห้าสิบจริง ทว่าใบหน้ากลับยังดูหนุ่มสมกับที่เป็นอินิกมา โครงหน้าคมกริบ จมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากบางเฉียบ ที่หน้าผากไร้รอยย่น หางตาเองรอยตีนกาคล้ายไม่กล้าขึ้น เพราะมันยังดูเต่งตึง นอกจากน้ำเสียงแหบทุ้มที่บ่งบอกว่าอยู่วัยกลางคน มองไปมองมาให้นึกว่า เป็นเพียงพี่ชายของอัศวะกับไอศูนย์เท่านั้น ทำให้ยืนยันได้ว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นอินิกมาแฝงที่อายุจะยืนกว่าชาวบ้านแน่นอน ว่าง่ายๆก็คือเป็นอินิกมารุ่นแรกเริ่ม ก่อนมีการศึกษาวิจัยและยืนยันการมีอยู่ของพวกเขาว่าเป็นอินิกมา สมัยก่อนคงเรียกคนคล้ายกับนเรศว่า True Alpha อะไรทำนองนั้น ชั่วขณะนั้นอัศวะสบมองใบหน้าด้านข้างของไอศูนย์ น้องชายไม่แม้แต่จะหลบตาผู้เป็นพ่อ ราวกับจงใจดึงสายตาลุ่มลึกของนเรศไปไว้ที่ตัวเองเท่านั้น และเพราะแบบนั้นอัศวะเองก็ก้าวขึ้นมาบังหน้าลูกศิษย์อย่างนินพัฒน์ด้วยเช่นกัน แต่ท่าทางแนบเนียนกว่าน้องชายอยู่มาก เขาเอ่ยปากพร้อมรอยยิ้มบาง
ยังไงตำรวจก็ต้องขึ้นไปคุยกับท่านผอ.อยู่แล้วครับ ผมว่าท่านขึ้นไปรอบนห้องก่อนเถอะนะครับ หากตรวจสอบที่เกิดเหตุเสร็จแล้วผมจะนำทางพวกเขาไปให้เองครับ
นินพัดงุนงงเข้าให้แล้วจริงๆ ไม่รู้เลยว่าทำไมทั้งรุ่นพี่ทั้งคุณครูถึงมายืนบังตนอยู่แบบนี้ นี่มิดแล้วนะ ต่อให้ชะเง้อหน้าก็ไม่พ้นหัวไหล่ทั้งสองคนอยู่ดี นเรศหลีตาลงเล็กน้อย สยะรอยยิ้มออกมาจางๆ มองลูกชายทั้งสองคนที่ทำท่ากีดกันกันโจ่งแจ้ง คงจะคิดว่าเนียนมากเลยสิท่า แต่ว่าเขาไม่ใส่ใจหันไปคุยกับนายตำรวจแทน เพื่อที่จะได้เห็นใบหน้าของเด็กหนุ่ม ซึ่งลูกๆของเขาตั้งใจซ่อนจากสายตาเขา
คุณตำรวจ เมื่อกี้ผมมาทันได้ยินคุณคุยเกี่ยวกับข้อสันนิษฐานกันอยู่ ให้ผมฟังด้วยสิ เพื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง อ๋อ ได้สิครับ ดีเลย ถ้าผมสงสัยอะไรจะได้คุยกับท่านผอ.เลยด้วย ดี งั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ไปที่ห้องผมเลยสิ
ไอศูนย์ที่เงียบมานานถึงกับขมวดคิ้วไม่ชอบใจให้ได้เห็นชัดเจน เพราะแทนที่นเรศจะคุยกับแค่ตำรวจ เขากลับใช้คำว่าทุกคนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหมายรวมไปถึงนินพัฒน์ที่ไอศูนย์ไม่อยากให้ตามไปมากที่สุด นเรศเห็นดังนั้นจึงหันไปถามเสียงเรียบ
มีอะไรงั้นเหรอ
มีแน่ เพราะเขาไม่อยากให้บิดาบังเกิดเกล้าคนนี้เห็นใบหน้าของเด็กที่อยู่ข้างหลังเขาน่ะสิ
งั้นไปกันเถอะทุกคน เธอก็มาด้วยนะ ฉันยังอยากฟังข้อสันนิษฐานของเธออยู่
นายตำรวจที่ไม่รู้ถึงความกังวลใจของสองพี่น้องเอี้ยวตัวไปคุยกับนินพัฒน์ อ๋อ ครับ เด็กหนุ่มหันไปทำหน้าเดอดากระพริบตาปริบๆเอ่ยตอบเสียงเบา ผิดกับสองพี่น้องที่มองหน้ากันนิ่งเงียบอึมครึม อัศวะลอบกุมขมับในใจซ้ำอีกหน ภาวนาขอให้เด็กน้อยคนนี้ไม่ทำอะไรสะดุดตามมากเกินไป พอๆกับไอศูนย์ที่กำลังคิดหาทางบังร่างลูกแมวน้อยของตนเอาไว้ และเพื่อให้ง่ายต่อเรื่องนั้น ในขณะที่เดินไปยังห้องผู้อำนวยการเขาจึงจูงมือของนินพัฒน์ไปตลอดทาง ไม่ได้นึกใส่ใจสายตาคนรอบข้างสักกะพี พร้อมเอ่ยกระซิบกระซาบบอกคนน้อง
อย่าทำอะไรสะดุดตานะ ไม่ต้องกระตือรือร้นมากก็ได้ แค่พูดในสิ่งที่นายอยากพูดออกมาให้ง่ายที่สุด อย่าดึงความสนใจไปหาตัวเอง เข้าใจไหม
นินพัฒน์มองแผ่นหลังคนพี่นิ่งงัน สับสนงุนงงจนรู้สึกคันปาก อยากถามใจแทบขาดว่าที่ไอศูนย์เอ่ยออกมานั้นหมายความว่าอย่างไร แล้วถ้าหากตนทำตัวให้เป็นจุดสนใจหรือกระตือรือร้นมันจะเป็นอย่างไร สิ่งที่รุ่นพี่บอกมานั้นมีผลกับใครหรือเรื่องไหนกันแน่ นินพัฒน์อยากรู้สาเหตุจนสมองแล่น จินตนาการเชื่อมโยงโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นพอได้สบตาไอศูนย์ที่หันมาพูดเมื่อครู่ แววตาคมปลาบนั่นจริงจัง อีกทั้งยังรักคนไปด้วยความเป็นห่วงและระแวดระวัง มากเสียจนนินพัฒน์ไม่อยากขัดคำบอกกล่าวนั้นสักนิด คนทั้งห้านั่งอยู่ที่ชุดโซฟารับแขกของห้องผู้อำนวยการ ซึ่งในห้องนี้ตลบอบอวลไปด้วยไอเย็นจาก air condition และกลิ่นอายอินิกมาของนเรศ อุณหภูมิจึงเย็นพอๆกับห้องปกครอง นเรศนั่งอยู่ที่โซฟาเดี่ยวหัวโต๊ะ โซฟาตัวยาวด้านข้างฝั่งขวาคืออัศวะกับนายตำรวจ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นไอศูนย์กับนินพัฒน์ ก่อนที่นินพัฒน์จะได้บอกข้อสันนิษฐานที่สองซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องเรียน นายตำรวจได้บอกข้อสันนิษฐานก่อนหน้าฉบับย่อให้นเรศฟัง และเมื่อเล่าเรื่องราวเสร็จก็ยังไม่วายช่วยออกตัวให้นินพัฒน์ว่าเด็กหนุ่มชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าคนนี้ คือคนที่สันนิษฐานเรื่องราวทั้งหมด ในขณะที่นเรศฟังนายตำรวจสาธยายเรื่องราว สายตาคมกริบแทบไม่ละหนีจากใบหน้าเกลี้ยงเกลาหล่อเหลาของนินพัฒน์ แม้เด็กหนุ่มจะก้มหน้าก้มตาอยู่แทบจะตลอดเวลา เพราะทำตามคำที่รุ่นพี่บอกเอาไว้ ทว่านั่นไม่ได้ทำให้นเรศรู้สึกสนใจเด็กคนนี้น้อยลงเลย นั่นเพราะเขาสังเกตนินพัฒน์มาตั้งแต่เดินเข้าไปที่จุดเกิดเหตุแล้ว อัลฟาน้อยหน้าตาดีรูปร่างพอเหมาะพอมือ อะไรควรมีก็มี อะไรไม่ควรมีก็ไม่มีให้ละคายตา หล่อเหลาเสียขนาดนี้ ยากที่จะละสายตาไปเฉยๆได้ ไม่ว่าจะใบหน้าที่ทั้งอ่อนหวานและคมคายลงตัว หรือหุ่นที่สูงโปร่งทว่าบอบบางน่าทะนุถนอม เด็กหนุ่มอัลฟาคนนี้มีเสน่ห์ดึงดูดกระทั่งตอนไม่ได้ทำอะไร แต่ยิ่งเมื่อเริ่มแสดงท่าทางกระตือรือร้น ระบายยิ้มที่เต็มไปด้วยความชอบอกชอบใจ สดใสและล่าเริง เด็กคนนี้ยิ่งดูดีจนไม่อาจทิ้งสายตาไปที่อื่นได้เลย แม้เพียงเสี้ยววินาที นั่นคือสิ่งที่นาเรศคิด ซึ่งแน่นอนว่าลูกชายของเขาทั้งสองคนรู้ดี ว่าเสน่ห์อันนุ่มนวลทว่าดูเร่าร้อนของนินพัฒน์ตรงกับรูปลักษณ์ที่บิดาของพวกตนชอบ เพราะฉะนั้นแล้วการซ่อนนินพัฒน์จากสายตาผู้เป็นพ่อจึงจำเป็นที่สุด แต่ดูเหมือนที่ทำไปจะไม่เป็นผล
เอาละ ถึงคราวเธอพูดข้อสันนิษฐานเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องเรียนแล้ว มีอะไรก็ว่ามาได้เลย เด็กน้อย
นายตำรวจผู้ไม่ได้รู้ถึงบรรยากาศมาคุที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นตรงนั้นเลยแม้แต่น้อย หันไปเอ่ยกับนินพัฒน์ที่นั่งจ้องอยู่ฝั่งตรงข้าม อ๋อ ครับ นินพัฒน์ผงกหัวรับคำ ตอนนี้ร่างของตนโดนไอศูนย์เอียงตัวบังไว้ครึ่งหนึ่ง จากสายตาของตนที่คอยสังเกตแต่ละคนที่ชุดโต๊ะมาตลอด มีอยู่หลายหนที่หันไปมองผู้อำนวยการ และทุกครั้งมักจะได้สบตากับเขาคนนั้น ราวกับว่าเจ้าตัวเขาไม่เคยมองไปยังที่อื่นเลยนอกจากตน ในแต่ละครั้งแววตาลุ่มลึกที่สบจ้องมันเหมือนจะค่อยๆเปลี่ยนไป หนแรกยังคงส่งยิ้มบางให้คล้ายเอ็นดู ทว่าเมื่อหลายครั้งเข้าความเอ็นดูแปลเปลี่ยนเป็นแรงอารมณ์ที่ถูกส่งผ่าน นินพัฒน์ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าสายตาของผู้อำนวยการให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเชื้อเชิญ เหมือนทั้งดุดันและเต็มไปด้วยความลุ่มหลง รอยยิ้มบางเปลี่ยนเป็นยกมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ สายตาที่เคยนิ่งสงบดูใจดี เปลี่ยนเป็นหวานเชื่อม ไอศูนย์ที่มองพ่อตัวเองอยู่ตลอดขยับร่างมาบังคนน้องอีกหน่อย ไม่ปล่อยให้ใบหน้าน่ารักของเจ้าลูกแมวน้อยโดนแทะลง นินพัฒน์ที่เริ่มรู้สึกถึงอันตรายและรับรู้ได้ว่ารุ่นพี่พยายามมอบความปลอดภัยให้ ก็ขยับตัวเข้าไปใกล้แผ่นหลังกว้างของไอศูนย์เช่นกัน ในใจรับรู้ถึงความไม่ลงรอยของพ่อลูก และความระแวดระวังของลูกที่มีต่อพ่อ แม้จะสับสนแต่นินพัฒน์ก็ทำได้แค่สงบนิ่ง จากนั้นจึงหันไปคุยกับนายตำรวจ ข้อสันนิษฐานที่ผมจะพูดก็คือหูที่เจอในหนังสือที่อยู่ใต้โต๊ะของรุ่นพี่น่าจะถูกสอดเอาไว้นานแล้วครับ บางทีอาจจะเป็นหูที่ตั้งใจจะให้รุ่นพี่เจอเป็นอันแรกเลยก็ได้ อัศวะงงจนต้องเอ่ยถาม
อันแรกเหรอ แล้วที่ห้องสมุดล่ะ
คืออย่างนี้ครับ เพราะหูที่อยู่ในหนังสือใต้โต๊ะของรุ่นพี่เริ่มเปื่อยและคายน้ำอะไรก็ไม่รู้ออกมาแล้วจนหนังสือเปียกซึมไปหลายหน้า แถมกระดาษยังยุ่ยติดกับตัวหูด้วยนะสิครับ แตกต่างจากหูในห้องสมุดที่ยังดูปกติ ดูเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยมีความชื้นเลยด้วย เพราะงั้นผมคิดว่าหูที่อยู่ในหนังสือใต้โต๊ะถูกเอาไปวางไว้ก่อนชิ้นในห้องสมุดแน่ๆครับ อาจจะหลายวันแล้วก็ได้ จริงๆคนทำคงจะจงใจให้รุ่นพี่เห็นหูที่ใต้โต๊ะก่อน แต่พอรุ่นพี่ยังไม่เห็นก็เลยทำอีกรอบที่ห้องสมุดครับ นายตำรวจพยักหน้าเห็นด้วยกับข้อสันนิษฐานนี้
ตามที่เธอพูดเลยล่ะ ทีมสืบสวนของเราก็คาดการไว้ว่าหูชิ้นที่สองที่เจอถูกเอามาวางไว้หลายวันแล้ว บางทีอาจจะเป็นวันศุกร์ที่ผ่านมา เรากำลังตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดอยู่ วันศุกร์ที่แล้วผมไม่ได้มาโรงเรียนครับ
นินพัฒน์ได้ยินอย่างนั้นแล้วจึงเอ่ย งั้นก็แปลว่าคนร้ายตั้งใจจะขู่รุ่นพี่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่พอไม่สำเร็จเลยทำอีกครั้งที่ห้องสมุด อาจจะเพราะกลัวว่าครั้งนี้รุ่นพี่ก็จะไม่เห็นอีก เลยทำโจ่งแจ้งกว่าเดิมและเสี่ยงกว่าเดิมเพื่อให้รุ่นพี่เห็นหูพวกนั้นจริงๆ อัศวะที่นั่งนิ่งอยู่นานเอ่ยปากถามอย่างร้อนรน
จุดประสงค์มันเพื่ออะไรกัน สนุกหรือไงทำเรื่องแบบนี้ แล้วหูพวกนั้นอีก
คือผมคิดไว้สามกรณีหลักๆครับ นินพัฒน์ว่าพร้อมช้อนใบหน้าสบตาคนพี่ที่เพิ่งหันมามองตนเช่นกัน รู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ หนึ่งคือคนร้ายตั้งใจจะขู่รุ่นพี่ครับ รุ่นพี่อาจจะเผลอไปทำอะไรขัดตาใครเข้า คนพวกนั้นก็เลยเอาหูมาขู่หรือมาเตือนเฉยๆ แต่ถ้าเป็นกรณีที่สองซึ่งผมไม่อยากให้เป็นจริงสุดๆ คือเหมือนคนร้ายทำแบบนี้เพื่อจะบอกว่ารายต่อไปคือรุ่นพี่ครับ ไอศูนย์พูดไม่ออก ยิ่งได้ยินคำว่ารายต่อไป ออกจากปากนินพัฒน์หัวใจคล้ายจะหยุดเต้นไปเสียดื้อๆ ทว่าเขาก็ไม่เคยไปทำอะไรให้ใคร แล้วจะมีไอเฮงซวยที่ไหนมันมาโกรธแค้นเขาโดยไม่มีมูลแบบนี้ แล้วอีกอย่างมันจะไม่เล่นแรงไปหน่อยหรือไง
เออแล้วกรณีที่สามล่ะ
นายตำรวจที่จดจ่อสุดๆเอ่ยถาม นินพัฒน์หันไปมองหน้าผู้อำนวยการที่ยังคงเรียบเฉย ขณะที่ว่าตนพูดเกี่ยวกับเรื่องของลูกชายเขา ซึ่งกำลังพบเจอกับอันตราย คนคนนี้ยังไม่เปลี่ยนสีหน้าแม้สักส่วน สายตานิ่งเรียบคมกริบดังเดิมมาตลอด เพียงแต่ความลึกซึ้งที่มองตนยังไม่เปลี่ยนไปเช่นกัน น่ากลัวชะมัด เอ่อ กรณีสุดท้ายจริงๆแล้วเป้าหมายข่มขู่อาจจะไม่ใช่รุ่นพี่ครับ แต่แค่ใช้รุ่นพี่เป็นเครื่องมือเฉยๆ ไอศูนย์ได้ยินอย่างนั้นพลันสบตากับผู้เป็นพี่ชาย ก็จะหันกลับมาหานินพัฒน์
นายหมายความว่ายังไง
พอรุ่นพี่ย้ำตลอดว่าไม่มีคู่อริผมก็เลยไม่เข้าใจว่าใครจะมาข่มขู่รุ่นพี่ขนาดนี้ ผมเลยคิดไปว่าบางทีคนร้ายอาจจะกลั่นแกล้งรุ่นพี่เพื่อจะขู่ใครสักคน ที่ต้องหวั่นไหวเวลารุ่นพี่เจออันตรายก็ได้นะครับ อาจจะเป็นครูอัศวะหรือไม่ก็ท่านผอนะครับ นินพัฒน์ว่าพลางวางสายตาไปที่อัศวะแล้วค่อยๆเลื่อนไปหยุดที่นั่นแหละ
ครูน่ะเหรอ
อัศวะชี้ตัวเองด้วยความสับสนงุนงง จู่ๆไงเรื่องวกมาที่ตนเสียอย่างนั้น
ไม่มีทางหรอก ครูไม่มีคู่อริที่ไหนเลยนะ
หากบอกว่าคนอย่างไอศูนย์ที่วางท่าทำหน้านิ่งเดินหยิ่งๆไปวันๆไม่มีคู่อริ คนอัธยาศัยดีมีมารยาทยิ้มง่ายจิตใจดีนิสัยน่ารัก เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนอย่างอัศวะ ก็ไม่มีทางที่จะไปเหยียบเท้าใครโดยไม่รู้ตัวได้หรอก ถ้างั้นก็คงเหลือแค่ท่านผอ.ครับ คือผมว่าไปตามข้อสังเกตนะครับ จริงเท็จแค่ไหนก็ต้องให้ตำรวจตรวจสอบและจัดการอยู่ดี นินพัฒน์หลบสายตาจากคนที่มองตนไม่ละมาตลอดอย่างนาเล่ แม้จะพูดด้วยแต่ก็เลือกที่จะก้มหน้าพูด บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่สบมองเขา นินพัฒน์ไม่สามารถจดจ่อได้เลย นายตำรวจผงกหัวยอมรับกับข้อสันนิษฐานนี้ หันไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าง
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมเองก็ต้องพูดคุยกับท่านผอ.แล้วล่ะครับ
นเรศตอบกลับเสียงเรียบ
ได้สิ แต่ยังไงคุณก็ต้องยืนยันข้อสันนิษฐานนั้นให้ได้ก่อน ว่ามันมีแนวโน้มจริงๆ แล้วผมจะยินดีให้การกับคุณทุกคำถาม
ว่าจบก็เปลี่ยนคันลองสายตาจากนายตำรวจมาหาเด็กหนุ่มอัลฟาที่นั่งตัวลีบอยู่หลังลูกชาย
เธอนี่เก่งจังเลยนะ เป็นนักเรียนหรือนักสืบกันแน่นะหืม
คำพูดฟังคล้ายทั้งเหน็บแนมทั้งคล้ายหยอกล้อที่ดังขึ้น ไม่ได้ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกอยากหัวเราะออกมาเลย กลับกันนินพัฒน์รู้สึกไม่อยากตอบมากกว่า
เขาก็แค่เด็กที่ชอบเรื่องสืบสวนนะครับ
แน่นอนว่าไอศูนย์ตอบคำถามแทนโดยไม่ต้องคิด ไม่อยากให้คนน้องเสวนากับพ่อตนสักเท่าไหร่
อ๋อ งั้นเหรอ
นเรศครั้นจะสนใจการกระทำของลูกชายคนเล็กหันไปเอ่ยกับนายตำรวจราวกับจะไล่ไกลๆ
คุณตำรวจรีบไปทำงานต่อเถอะ ผมไม่รบกวนเวลาแล้ว แต่ผมขอคุยกับลูกๆของผมสักหน่อย เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วจะรีบส่งตัวพวกเขาไปให้คุณเอง
นายตำรวจเห็นว่าถึงแก่เวลากลับลงไปทำงานแล้วจึงไม่ได้ค้านอะไร
ได้เลยครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะ
นินพัฒน์ที่เดาได้ว่าตัวเองก็คงจะถูกไล่ให้ออกไปเช่นกัน เริ่มกระทำการบางอย่าง โชคดีที่ร่างกายฝั่งหนึ่งโดนไอศูนย์บังไว้เสียมิด ทำอะไรลงไปก็ไม่มีใครสังเกตเห็นพิรุธ อย่างเช่นการแกล้งทำของตก หลังนายตำรวจเดินออกไปจากห้อง ผู้อำนวยการโรงเรียนก็กระตุกยิ้มมุมปากไล่สายตามองลูกชายทั้งสองคนก่อนจะหยุดลงที่นินพัฒน์
เธอน่ะชื่ออะไร
คำถามนี้เจาะจงมาที่นินพัฒน์ต่อให้ไอศูนย์อยากจะตอบแทนแค่ไหนแต่ถ้าขนาดเอ่ยบอกชื่อคนอื่นแทนเจ้าตัวก็จะแปลกเกินไป หากจะไม่ตอบก็ไม่ได้เพราะคนถามเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน ผมนินพัฒน์อัศวหิรันเรียนอยู่ชั้นม ห้า ห้องสองครับ นินพัฒน์ตอบไปเสียงเบาคิดว่าที่ทำอยู่คงไม่ได้ทำให้ดูเป็นจุดเด่นอะไรนะอย่างน้อยๆก็ยังเชื่อฟังคำพูดของรุ่นพี่ นเรศได้คำตอบที่พอใจแล้วก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ เด็กคนนี้ดูรอบคอบจนน่าประหลาด ขนาดแสดงท่าทีสนใจอย่างชัดเจนแล้วยังนิ่งเงียบไม่เหมือนเด็กคนอื่นที่ผ่านมา ดังนั้นเขาก็จำเป็นจะต้องใช้ไม้อื่น
งั้นเหรอ นินพัดงั้นสินะ พอดีว่าฉันเห็นใจที่เธอต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องของลูกชายฉันนะ ก็เลยอยากจะปลอบใจเธอสักหน่อย เย็นนี้มาทานข้าวที่บ้านฉันสิ ถือซะว่าเป็นคำขอโทษจากพวกเรา
นินพัฒน์ได้ยินแล้วงงเป็นไก่ตาแตก อัศวะยังคงนิ่งสงบแม้ในใจจะรู้สึกตังหงิดขึ้นมาแล้วหากแต่ถ้ารีบขัดไม่รู้เลยว่าพ่อผู้ที่รับมือยากอยู่แล้วจะยิ่งเพิ่มเลเวลความยากในการต้องรับมือขึ้นไปอีกเท่าไหร่ ต่างจากไอศูนย์ที่หลังได้ยินประโยคของผู้เป็นพ่อก็พลันสะดุ้งหลุดปากออกมาทันทีไม่วายคว้าข้อมือคนน้องที่ตอนนี้อยู่ด้านหลังตนมากุมเอาไว้แน่น เราจะสื่อให้รู้ว่าไม่ต้องกลัวอะไรและให้เชื่อใจตน
ไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลยนะครับ เด็กคนนี้ไม่ได้เจอเรื่องอันตรายมาด้วยสักหน่อย แต่ถ้ายิ่งทำเหมือนกับว่าเขาสนิทกับเรา คนร้ายที่ยังจับตัวไม่ได้ก็อาจจะหมายหัวเข้าไปด้วยนะครับ
เออรุ่นพี่ นินพัฒน์เข้าใจสิ่งที่ไอศูนย์ว่ามาเพราะมันเข้าข่ายจะเป็นแบบนั้นจริงๆแม้ความจริงจากใจของนินพัฒน์คือการอยากเข้าไปพัวพันกับคดีนี้มากๆเลยก็เถอะ และแน่นอนว่านเรศเองก็อยากให้เด็กหนุ่มอัลฟาคนนี้เข้ามาพัวพันกับตนเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงดึงดันที่จะเชิญชวนนินพัฒน์ต่อ
นี่แกคิดว่าตำรวจไร้ประสิทธิภาพขนาดนั้นเชียวเหรอ ถ้าถึงกับได้ข้อสันนิษฐานไปตั้งมากขนาดนั้นแล้ว พวกเขาไม่มีทางที่จะปล่อยให้คนร้ายลอยนวลหรอกนะ การที่พ่อจะตอบแทนและปลอบขวัญรุ่นน้องที่ช่วยเหลือแกมันย่อมถูกแล้ว หรือแกจะไม่ทำอะไรเพื่อขอบคุณน้องเลย ทั้งที่เด็กคนนี้ช่วยแกตั้งมาก
ไอศูนย์ชะงัก จู่ๆก็ตกใจที่หนึ่ง บิดาซึ่งไม่เคยใส่ใจกันถึงขั้นนี้ แสดงตัวทำหน้าที่พ่อ ถึงอย่างแทนตัวเองว่าพ่อกับตนกระทันหัน และสอง เขาเอ่ยประโยคดังกล่าวออกมาด้วยท่าทางนิ่งสงบ และเนื้อความยังมีเหตุมีผลมากพอที่จะไม่สามารถโต้แย้งได้ ไอศูนย์จนปัญญาจะค้าน แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้
งั้นให้ผมไปเลี้ยงข้าวน้องเองก็ได้นี่ครับ เดี๋ยวผมพาน้องไปหาอะไรทานเอง ไม่จำเป็นต้องถึงมือพ่อก็ได้
เพราะความดื้อรั้นของไอศูนย์ที่ชุดโต๊ะตรงนั้นจึงไร้บทสนทนาไปชั่วขณะหนึ่ง และถูกแทนที่ด้วยไอเย็นยะเยือก เพียงแต่อัศวะกลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง พ่อของตนค่อยๆสยะยิ้มออกมาบางๆ ทว่าดวงตากลับเบิกกว้างอย่างขึงขังวาวโรจน์ ดูแล้วรู้ได้เลยว่าถ้ายังไม่ปล่อยให้เรื่องราวเป็นไปตามความต้องการของเขาคนนี้แล้วก็ เรื่องอาจจะเลวร้ายกว่าเดิมก็ได้ เขาตัดสินใจเอ่ยปากบ้าง
นี่ไอ ทำตามที่พ่อบอกเถอะ ถ้านายไปกับน้องแค่สองคนมันจะอันตรายไง แล้วอีกอย่างพ่อกับพี่เองก็อยากจะตอบแทนนินเหมือนกัน เพราะงั้นไปทานข้าวที่บ้านเรานั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว
ใช่ สำหรับตอนนี้การทำแบบนั้นมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดอย่างเลี่ยงไม่ได้ สายตาของอัศวะแข็งขึ้นมาก แววตาไม่ได้นิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยคำเตือน ไอศูนย์มองมันออกเป็นอย่างดี และนินพัฒน์เองก็รู้สึกได้ถึงความหนักใจที่ส่งผ่านมาจากแววตานั้น
ก็ได้ครับ
ไอศูนย์ยอมลงให้ในที่สุด เขาไม่เชื่อใจพ่อแต่ไม่ใช่กับพี่ชาย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดใดก็ตาม ถ้ามันออกมาจากปากของอัศวะ ไอศูนย์รู้ดีว่ามันย่อมถูกวิเคราะห์มาเป็นอย่างดีแล้ว ว่านั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุด และแล้วรอยยิ้มของนเรศก็ค่อยๆเปลี่ยนกลับมาเป็นปกติ เขาจึงเอ่ยปากอย่างอารมณ์ดี
ดีเลย งั้นเย็นนี้เธอก็กลับพร้อมเจ้าไอกับครูอัดของเธอก็แล้วกัน ทานมื้อเย็นเสร็จจะกลับบ้านก็ให้ครูอัดไปส่งนะ
นินพัฒน์ไม่ได้นึกจะปฏิเสธ
ครับผอ.ขอบคุณนะครับ
เราไม่รู้ว่าถ้าปฏิเสธไป การพูดคุยเรื่องนี้จะยืดเยื้อไปอีกเท่าไหร่ ท่าทางของผู้อำนวยการไม่ใช่คนที่จะพูดต่อรองหรือขัดใจได้ง่ายๆเลย หากพยายามขัดขืนสิ่งที่เขาต้องการ นินพัฒน์ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะมีเรื่องอะไรที่ต้องรับมือ ผู้ใหญ่คนนี้น่ากลัวมากจริงๆ ทั้งยังไม่มีช่องโหว่ให้หลีกเลี่ยงเลย
เอาละ เธอกับไอออกไปได้แล้ว ฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณครูอัดของพวกเธอสักหน่อย ฝากไปบอกตำรวจคนนั้นด้วยแล้วกัน แต่คงไม่นานหรอก
นินพัฒน์ที่คิดว่าอาจจะทำของตกเสียเที่ยวเสียแล้ว ถึงกับชักมือที่กำลังหยิบมันกลับขึ้นมา ปล่อยให้ของที่จงใจทำร่วง วางอยู่ในซอกหลืบของโซฟาเหมือนเดิม
เราไปกันเถอะ
ไอศูนย์ที่ไม่รู้ถึงแผนการอันแยบยลของเด็กข้างตัว สุดแขนเล็กให้ลุกขึ้นตามตนเบามือ ในใจรู้สึกเพียงแค่ว่าอยากให้นินพัฒน์ออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอ นินพัฒน์แม้จะรู้สึกระแวงอยู่หน่อย เพราะกลัวว่าสิ่งที่ทำลงไปอาจจะโดนจับได้ จึงรีบพยักหน้าเดินตามรุ่นพี่ออกจากห้องผู้อำนวยการไปทันทีไม่เหลียวหลัง เด็กหนุ่มสองคนหนึ่งอินิกมาหนึ่งอัลฟาเดินเคียงกันออกมาจากห้องผู้อำนวยการ เนื่องจากที่ชั้นนี้ของตึกมีนักเรียนเดินกันขวักไขว่อยู่หน่อย ทำให้พวกเขาสองคนกลายเป็นเป้าสายตาอีกครั้ง ทั้งไอศูนย์ซึ่งเป็นลูกของผู้อำนวยการยังเดินจูงเด็กหนุ่มอัลฟาออกมาเองกับมือ เด็กนักเรียนคนอื่นตรงนั้นยิ่งตื่นตะลึงกันไปใหญ่ จินตนาการเรื่องของทั้งสองคนไปไหนตอนไหนแล้ว แล้วภาพนี้ก็ยิ่งช่วยยืนยันข่าวลือช่วงเช้าของสองคนนี้เข้าไปอีก
นายหิวหรือยังเนี่ย
ไอศูนย์เห็นว่าเวลาตอนนี้คือเที่ยงวันแล้ว เขาพลันนึกอะไรขึ้นมาได้จึงเอ่ยปากถาม อ๋อ ก็นิดหน่อยครับ นินพัฒน์ตอบไปตามจริง ตอนนี้เขาสนใจสิ่งที่เผลอทำตกเอาไว้ในห้องผู้อำนวยการมากกว่า ว่าจะถูกเจอเข้าหรือเปล่า ขอแค่เดินไปอีกสักหน่อย แล้วค่อยวกกลับไปเอาก็พอ
แน่เหรอ นายบอกกินข้าววันละห้าหกมื้อไง แต่เที่ยงแบบนี้กลับบอกว่าหิวนิดหน่อยเนี่ยนะ น่าเชื่อมากมั้ง
ไอศูนย์ยังคงพูดต่อไป ในใจก็อยากจะพาคนน้องไปโรงอาหารเสียเดี๋ยวนี้ เมื่อครู่นินพัฒน์ใช้สมองไปตั้งเยอะ ตอนนี้คงต้องหิวแล้วแน่ๆ เขาจะปล่อยให้เด็กตะกละหน้าหยิกคนนี้หิวได้ยังไงกัน พอหิวเข้าหน่อยเดี๋ยวก็กลับไปทำท่าทางเหมือนลูกแมวงอแงอีก นินพัฒน์แม้จะพะวะพะวังกับของที่แซงทำตกไว้ แต่เอาเข้าจริงตอนนี้ใจกลับจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามืออุ่นของตัวเอง ซึ่งยังคงโดนรุ่นพี่จับจูงอยู่ไม่ละ และพอคิดคิดไปก็จำได้ว่ารุ่นพี่จับเอาไว้ตั้งแต่อยู่ในห้องผู้อำนวยการแล้ว ความอบอุ่นปลอดภัยถูกส่งผ่านมาตลอดเวลาที่อยู่ในห้องนั้น จนกระทั่งตอนนี้ รุ่นพี่จงใจหรือว่าจับจนลืมว่าจับอยู่กันนะ แต่ไม่ว่าจะคิดไปในทางไหนหัวใจนินพัฒน์ก็ผ่านสถานสั่นไม่แพ้กัน ไม่ใช่สิ ตอนนี้ต้องวกกลับไปเอาของได้แล้ว เดี๋ยวโดนจับโป๊ะได้จะแย่เอา รุ่นพี่ครับ แย่แล้วเหรอครับ เพราะวันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเยอะแยะมากมาย แค่ได้ยินเสียงคนน้องร้องตกใจ ไอศูนย์ก็หันไปหาทันทีด้วยความตระหนกแล้ว
ว่าไง นายเป็นอะไร
เด็กหนุ่มอัลฟารู้สึกผิดไม่น้อยที่แกล้งทำหน้าตื่น เพราะดูรุ่นพี่จะเป็นห่วงจริงๆ แต่คงต้องเอาไว้ขอโทษทีหลัง เออเออคือคือว่าดูเหมือนผมจะทำโทรศัพท์ตกที่ห้องผอ.นะครับ คงต้องกลับไปเอาก่อน ไอศูนย์ที่ตกใจอยู่ก่อนหน้าถึงกับมุมปากกระตุก
ทำตกไว้ในห้องนั้นเนี่ยนะ
อืม ใช่ครับ
อ้ายให้ตายเถอะนะ ชอบนักหรือไงไอ้ห้องนั้นน่ะ ฉันพาออกมาแล้วยังจะอยากกลับเข้าไปอีก
เปล่านะครับ ผมลืมจริงๆอ่ะ หมายถึงจงใจลืมน่ะนะ ไอศูนย์หมดคำจะพูด ทำเพียงพ่นลมหายใจทิ้งไปหน แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่คิดจะปล่อยมือคนน้องด้วยซ้ำ ค่อยๆหมุนตัวแล้วเดินวกกลับไปที่ห้องผู้อำนวยการ โดยมีนินพัฒน์เดินตามก้นต้อยๆเป็นขี้ปลาทอง เพราะเขาไม่มีทางปล่อยให้เด็กคนนี้เดินกลับเข้าไปที่นั่นคนเดียวนะ แน่นอนว่าการกระทำของเด็กทั้งสองคนถูกจับจ้องด้วยสายตาริษยาจากคนรอบข้างจนนินพัฒน์รู้สึกแสบร้อนท้ายทอย เดาได้เลยว่าต้องมีข่าวลือแปลกๆแพร่สะพัดออกไปมากแล้วแง่ๆเพราะดูท่าลูกผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้จะเป็นที่ปลาบปลื้มใจของเด็กนักเรียนคนอื่นอยู่ไม่น้อย นินพัฒน์พอจะรับรู้เรื่องนั้นได้
นี่ รีบเดินสิ
อ๋อครับรุ่นพี่ ส่วนไอศูนย์นั้นไม่แม้แต่จะสนใจ เขาอยากจูงมือก็จะจูงเรื่องของเขา ใครมันจะทำไม ลองนินทาหรือมารังแกจนทำเจ้าลูกแมวดำหน้ามึนตัวนี้งอแงเสียใจดูสิ พ่อจะสั่งสอนให้ลิ้นหดกันไปเลย คอยดู